จริง
หาอย่างนี้เลย
เออ มันบอกบอกไว้บอกไว้งั้น มันบอกไว้งั้นแต่คุณก็ต้องฟังนะพูดมันก็ต้องพูดกับตากล้อง
นี่ พรุ่งนี้ ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องความจริงอ่ะ ถ่ายถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปชนะเราอ่ะเราเราตั้งกล้องมาถ่ายเอง
ถ่ายได้ถ่ายได้
พี่จุ๋มสบายดีนะ สวัสดีครับสวัสดีครับไผ่สวัสดี สวัสดีครับพี่สวัสดี
ถ่ายลงเฟซบุ๊กไง
ยูทูบ ยูทูบ
เล่นแรง
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ เห็นไหมเราไม่เจอกันแป๊บเดียวจบแล้ว
เก่งไปอีก น่าจะใส่มา
ไปอบรม ประธานกกตด้วยท่านรับผิดชอบประธาน นะ ไม่ไม่ไปอบรม ปีหน้า
แต่เข้ามาใกล้
โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวหน้าหนาวกันนะไปไปเที่ยว
ธรรมดา
ใกล้กันอยู่
วันนี้เอาคำสั่งมาส่งอยู่นี่
อ๋อใกล้กันอยู่กับพี่ต๋องอ่ะ
ยืนคู่กันหน่อย
เพื่อนหนู
นี่มายืน
ผมก็บอกว่าลาวมันหมดแล้ว ไม่เกินหรอวะ
นางสาวพิรดีเดชยิ่งรัตนมงคลนายสิทธิกรเจริญจินดากุลนายณัฐพงศ์ลีเพชรไพศาลนายธนัทบุญพัฒนพัฒน์นางสาวณัฐรีสิริอัมพนันท์นางสาวภาวินีชละสิริพงศ์นายเอกวิทย์ชินประสิทธิ์ผลนางสาวณัฐลักษณ์ภูลบ่อพักนายธีรณะพัฒนาวานิชนายเกรียงไกรคำพงธาดานางสาวพรพรตรีเจริญสุขนายณัฐระเดชศรีวิชัย นาย พิระเมธานางสาวพรพันธ์เรื่องอัตการ สาขาวิชาการจัดการวิศวกรรมหลักสูตรนานาชาติวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวเริงรพัฒน์เชิดเหรันวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวพิชยาเรืองรับธรรมนางสาวสุภาพรธีระประเสริฐนายพีรดลเหมยากรนางสาวพลอยชนก โตอุ่นละไม้ นะครับ นายนายสรวิทย์นักจิตวิจิตรนายชวนนท์อินคำน้อยนายสาวนำพลชนกชนะประสิทธิ์นางสาวเกวเรนละเอียดดีนางนายนิรัตน์วสุโสพลนายวิรองสิริวณิชัยนายกวินประเสริฐสกุลนางสาวจิตปรารถนาขาวจิตและนางสาวทัศนีโพชัยด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ค่ะบัณฑิตรอบบ่ายชุดสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วนะคะขอบคุณบัณฑิตทุกท่านมากนะคะปรบมือให้เรากันเองนะคะ พรุ่งนี้ถ่ายภาพหมู่ตามเวลาที่คณะนัดหมายเข้าหอประชุมใหญ่เวลาบ่ายโมงตรงหอประชุมใหญ่ปิดบ่ายโมงครึ่งนะคะขอทุกท่านโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ ค่อยๆทยอยออกไปนะคะเข้าใจว่า
สอนอ้วนคำปัญญา นางสาวอรพินปิ่นประยูร นายสมอาจอิ่มเอม นายณัฐพงษ์ทิยะ นายพุทธิเมธธนวัฒน์เมคิน นางสาววรัญญาเต็มรัตน์ นางสาวพัชราวดีสารวุฒิพันธ์ นายศิริศักดิ์สุทธิจิต นายอาโซแลเซอร์ นางสาวสิริพรปั้นอิน นางสาววุฒิตาวัฒนะ นายกสิดิษฐ์สำเภาพงศ์ นางสาวภัทราสหวิริยะ สังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารและนโยบายสวัสดิการสังคม นายกำธรมงคลสาร นายณัฐพงษ์โชติกุล นางสาวรัตการตรีสุคน นายยุทธนายินดีสุข นายสมภพไร้รักษา นางสาววัสมนรุ่งบัว นางสาวอัญมณีธารานาที นางสาวนุจรีพันเรือง นางสาววรพรตั้งรุ่งโรจน์ นางสาวนิชามนแสงเรือง นางสาวซอเฟียจรัญสาร นางสาววาทินีศรีพราม นางสาวเดือนสิริทวีสุข นางสาวสุธา เอกพันธ์ นางสาวพัฒธารีนาเมืองรัก นายสุริยนต์ประภาพร นางสาวสศิกมลเลี่ยมรัก นางสาวขวัญชนกผลประดิษฐ์ นางสาวบุษปวัฒน์บัวแก้ว นางสาวพีรยามาคะศิระ นายบุญนัทสารชูศรี นางสาวธิดาทิพย์ขุนทิพย์ เรือโทวีรชัยพึ่งไทย นางสาวธิดาพรอักเสบ นางสาวมนกรยอดใจ นางสุชาดาฤทธนโสพล นางสาวพัชรีจุนหิรัน นางสาวกนกวรรณศรีวีรพันธ์ นายธนชาติแหวนหล่อ นางสาววนิดาไกลกลา นางสาวดวงพรผันเพชร นางสาวจุฑาพรเดชเดชพิทักษ์ นางสาวประภาวีนุภาสัน นางสาวกรณิภาหอมรส นางสาวรัศมีศรีสมทรัพย์ นายเอกชัย
เฮ้ยพรุ่งนี้เป็นไปได้อยู่ด้วยกันหน่อยดิแล้วก็กลับเช้า ให้พรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ไม่มีเออพรุ่งนี้พรุ่งนี้ดีกว่าเจอกันหน่อยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวกลับจ้า อ่าได้ได้ได้ ได้ได้พรุ่งนี้เจอกันบอกคิดถึงท่านอยู่คิดถึงอยู่ วางแผนก็ผิดพลาด
มึงถ่ายคลิปนี่ตั้งใจถ่ายเหรอ
แต่พอกินเบียร์เสร็จแล้วก็มีอารมณ์
มึงจะเป็นแบล็กเมย์กูปะเนี่ย
กลัวกลัวแบ็คเมย์หลบหน้าไปหา
หลบหน้าไหม เอาไปแบล็กเมย์กูเหรอ
บอลบอลถือถือมาหาพี่
วางแผนผิดพลาด
อะไรนะ
ต้องดูอะไรไหมเนี่ย บอลดูด้วยนะดู
ต้องให้แผนกเห็นแล้วนี่เขาดู
เก็บไปเลยทางเนี้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ยหาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่
พันหก